สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาทุกท่าน นะครับอ่ะก็มาเจอกันนะครับหลังเกมนะจบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบาร์เซโลนา2-0 อลาเบสนะครับก็บุกไปชนะถึงถิ่น นะครับเกมนี้มีการ rotation นะครับนักเตะหลายๆตำแหน่งนะแต่ว่าได้ผลการแข่งขันที่น่าพอใจ นะครับมาคุยกันก่อนนอน นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับพอใจกับผลการแข่งขันในนัดนี้ไหมนะครับแล้วก็ภาพรวมของเกมนะครับ <coughs> นักเตะหลายๆคนทำได้ดีในเกมนี้นะครับอ่ะไป เริ่มที่การจัดทัพก่อน นะครับ11 ผู้เล่นตัวจริง ในเกมนี้นะครับมีการ rotation นักเตะหลายๆคนนะครับค่อนข้างแปลกใจนะผมแปลกใจในเขาเรียกว่าอะไร เทคนิคการ rotation ของบอลเวเด้นะครับคือเขาไม่ได้ rotation แบบพักนักเตะตลอดทั้งเกมเลยนะครับแต่ว่าใช้วิธีการ rotation ในแบบที่ว่า ให้พัก ชั่วโมงหนึ่ง60 นาทีแล้วก็ลงไปในช่วง30 นาทีสุดท้ายหรือสลับกันเล่นนะครับ11 ผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะครับผู้รักษาประตูยังเป็นมาร์คอังเดแทเซเกนนะครับแบ็คขวา ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเซจิโรเบโตนะครับจะลงเป็นแบ็คขวาตัวจริงนะแล้วก็เนลสันเซเมโดไปเป็นแบ็คซ้ายนะครับแต่ว่าสลับกันนะเซเมโดยังคงเล่นเป็นแบ็คขวานะครับส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยใช้เซจิโรเบโตแล้วก็คู่เซนเตอร์วันนี้นะครับซามูเอลอุมติตี้ นะลงมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับยืนคู่กับคิลาดปิเก้แล้วก็3ประสานนะครับมิดฟิลด์ บูสเกตเป็นตัวมิดฟิลด์ตัวรับนะครับแล้วก็ตัว Box to box นะครับเป็นอาตูโรวีดาวนะแล้วก็วันนี้นะครับกาเลสอาเลนยานะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็อยู่ในสนามเนี่ยนานมากเกือบครบ90 นาทีแล้วต้องบอกว่า เล่นได้ดีมากนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูด เจาะทีละรายคนนะครับแล้วก็3ประสานวันนี้นะครับปีกขวา นะเป็นเดมเบเล่นะครับปีกซ้ายเป็นคูตินโญ่แล้วก็ตรงกลางนะครับเป็นหลุยส์โซเลสพักลิโอเนลเมสซี่ นะครับ ก็ ราคิติชเนี่ยป่วยนะครับไม่มีชื่อติดทีมในเกมนี้นะก็ภาพรวมของเกมเนี่ยถือว่าน่าพอใจนะครับน่าพอใจคือการขับเคลื่อนแดนกลางเนี่ยนะมันจะไปหนัก ที่วีดาว นะครับมันไปหนักที่วีดาวแล้วผมมองว่าวีดาวอ่ะเขาทำได้ ดีนะครับทักษะการจ่ายบอลการออกบอลในช่วงครึ่งแรกอ่ะจริงๆเรามีจังหวะที่ควรจะได้ประตูนะครับมีโอกาสยิง8ครั้งทั้งหมดนะครับในช่วง45นาทีแรกของเกมแต่ว่ายังเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้คือผมเสียดายจังหวะที่หลุยส์โซเลสนะครับหลุดเข้าไปยิงคือผมมองว่าจังหวะแบบนี้ถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับผมว่า โซเลสน่าจะยิงเข้า ได้นะครับหลุดเข้าไปแล้วยิงด้วยซ้ายนะครับแล้วก็คนที่ตามมาซ้ำเป็นคูตินโญ่นะครับซ้ำไปติดกองหลังของอลาเบสซึ่งจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ผมคิดว่าน่าจะได้ประตูมากที่สุดแล้วในช่วงครึ่งแรกนะครับแต่ก็จบลงด้วยผลเสมอ0-0นะครับมีโอกาสยิง8ครั้ง นะช่วงครึ่งแรกนะครับแต่ว่าเข้ากรอบเนี่ยน้อยนะครับยิงตรงกรอบแค่2ครั้งเท่านั้นเองในช่วง45นาทีแรกนะครับแต่ว่าพอในช่วงครึ่งหลังบาลเวเด้มีการขยับ แท็กติกนะครับมีการปรับเปลี่ยนตรงที่ผมชอบตรงนี้นะครับคือเราพยายามเดาความต้องการของบาลเวเด้ออกนะครับถ้าเกิดว่า เอาเดมเบเล่ไปเป็นปีกขวา คนที่จะเล่นร่วมกับเดมเบเล่ก็คือเซเมโดในตำแหน่งแบ็คขวาด้วย2คนนี้นะครับบาลเวเด้เขาตั้งใจที่จะให้เล่นร่วมกันนะในทางริมเส้นฝั่งขวาแล้วพอเปลี่ยนเอาเดมเบเล่ออกเนี่ย นะครับในช่วงครึ่งหลังบาลเวเด้ก็เลยวางแท็กติกว่าอ่ะเอาเซจี้กลับมาเป็นแบ็คขวาแล้วให้เซเมโดเนี่ยไปทำเกมทางฝั่งแบ็คซ้ายเหมือนเดิมแทนนะครับคือเขาตั้งใจอยู่แล้วแหละว่าจะเอาเดมเบเล่ออกนะแล้วส่งลิโอเนลเมสซี่ลงมาในช่วงครึ่งหลังนะครับความตั้งใจของบาลเวเด้คือ เราเห็น หลายๆอย่างที่บาลเวเด้ พยายามนะครับที่จะเรียนรู้พยายามที่จะทำให้เกมของบาร์ซ่ามันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น นะอันนี้ผมชอบนะผมชอบแล้วผมชอบตรงที่แบ็กสองฝั่งทั้งเซจี้ทั้งเซเมโดสามารถสลับนะครับ สามารถ swap กันได้นะสามารถสับเปลี่ยนได้คนนี้ยืนแบ็กซ้ายก็ได้คนนี้ยืนแบ็กขวาก็ได้คือมันเป็นเกมที่มันไม่กดดันด้วยแหละเจอกับอลาเบสนะครับมันก็เลยความเข้มข้นมันก็เลยน้อยลงนะครับครึ่งหลัง นะมาได้ประตูขึ้นนำนะครับจากอเลนยานาทีที่54จุดเริ่มต้นมาจากอาตูโรวิดาลนะครับแล้วก็จ่ายต่อทำชิ่งกับเซจี้โรเบโตนะครับแล้วก็เซจี้ส่ง มาให้กับอเลนยาเขาไปยืนตำแหน่งตรงนั้นได้ยังไงไม่รู้ นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าอเลนยาขึ้นไปยืนตำแหน่งตรงนั้นได้ไงแต่ว่าเขาเห็นช่องนะครับพอเห็นช่องก็ขึ้นเติมเกมนะครับแล้วการจ่ายของเซจี้โรเบโตจ่ายมาในแบบที่ทำให้อเลนยาได้เปรียบ นะครับแล้วก็เข้าเท้าปั่น เข้าประตูโอ้โหลูกนี้มันต้องชื่นชมเขาเรียกว่าเป็นการ สื่อสารภายในทีมนะครับพอมองตาเห็นจังหวะเห็นช่องจ่ายมันเป็นการเล่นบอลแบบจังหวะเดียวนะครับวีเดามาที่เซจี้เซจี้ส่งต่อมาให้อเลนยานะครับบอลจังหวะเดียวทำให้เร็ว เทคนิคแบบนี้นะครับใช้โจมตีแนวรับของคู่แข่งที่ลงไปแพ็คเกมแน่นๆนะครับต้องใช้เทคนิคการต่อบอลแบบจังหวะเดียวเพื่อเข้าทำเพื่อจบสกอร์นะครับก็นำ 1-0 พอนำ 1-0 แล้วเกมเปลี่ยนนะครับอลาเบสเนี่ย เขาก็เปิดพื้นที่มากยิ่งขึ้นจากเดิมที่ลงไปแพ็คในกรอบเขตโทษ 8-9 คนนะครับก็จำเป็นจะต้องเปิดหน้า แลกกับบาร์เซโลนามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนก็คือลูกจุดโทษของหลุยส์ ซัวเรสนะครับจังหวะนี้ต้องใช้ VAR ในการช่วยดูนะครับ คิดว่าเป็นจุดโทษไหมนะสำหรับความคิดเห็นผมมองว่ากรรมการเขามองนะครับจังหวะโดนแขน ของอุมติตี้เนี่ย จังหวะนี้เป็น ball to hand นะครับจังหวะที่ ไปโดนของอุมติตี้ก่อนนะผมมองว่าเป็น ball to hand เพราะว่าอุมติตี้เนี่ย เขาเก็บแขนแล้วนะครับเก็บแขนแนบลำตัวแต่ ปีน่านะครับกองกลางของอลาเบสจังหวะที่ take ตัวเนี่ยโอ้โหกางแขนออกมาเยอะมากนะครับกางแขนออกมาเยอะนะจังหวะแรกเลยที่กรรมการ ดูเจตนาของนักเตะทั้งสองคนก่อนนะครับเราต้องแยกก่อนว่า โดนแขนเหมือนกันแต่จังหวะ อย่างแรกเลยคือเราต้องดูเจตนาอุมติตี้เนี่ยเก็บแขนแนบลำตัวนะครับอย่างชัดเจนส่วนปีหน้ากางแขนนะครับออกมาค่อนข้าง ชัดเจนมากกว่านะจุดที่กรรมการดูแล้วผมเห็นว่าเขาใช้ VR เนี่ย ดูจังหวะเนี้ยนะครับวนไปวนมาประมาณ 3-4 รอบได้ดังนั้นค่อนข้างชัดเจนว่ากรรมการให้น้ำหนักไปที่เจตนาของนักเตะมากกว่านะครับก็เลยมองว่าจังหวะที่ไปโดนแขนของอุมติตี้เนี่ยเป็น ball to hand นักเตะไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าพอไปโดนของบีน่านะเป็นจังหวะที่ควรจะเก็บแขนแนบลำตัวมากกว่านะครับก็เป็นลูกจุดโทษและคนที่รับหน้าที่สังหารก็เป็นหลุยส์โซเลสนะครับยิงเกือบ นะครับปาเชโก้เกือบจะพุ่งไปเซฟได้แล้วนะครับแต่ว่ายิงแรงนะยิงแรงยิงด้วยขวาเต็มข้อเลยสำหรับโซเลสนะครับก็นำ2-0 พอนำ 2-0 แล้วบาลเบเด้ก็ยังคงแก้เกมนะครับตามคือเขาไม่ได้แก้เกมนะครับเขาใช้คำว่าเขาวางแผนเอาไว้อยู่แล้วสำหรับบาลเบเด้วางแผนเอาไว้อยู่แล้วว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเขาจะทำอะไรกับทีมบ้างนะก็คือส่งเอา ลิโอเนลเมสซี่ลงแล้วให้อุสมานเดมเบเล่ลงไปพัก นะครับให้เดมเบเล่ลงไปพัก นะคือเรื่องของสภาพร่างกาย1นะมีคนถามว่าเอาทำไมเดมเบเล่เล่นดีถึงโดนเปลี่ยนออกนะครับเรื่องของสภาพร่างกายเพิ่งหายเจ็บกลับมาแล้วก็อยากจะเซฟร่างกายเอาไว้ลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้ต้องไปหวังพึ่งนักเตะในสไตล์แบบเดมเบเล่คือนักเตะที่มีความเร็ว นะครับดังนั้นบาลเบเด้มองถึงเรื่องของสภาพร่างกายเรื่องของสภาพความฟิตของเดมเบเล่เป็นหลักก็เลยเลือกที่จะพักแล้วก็ส่งลิโอเนลเมสซี่ลงมานะครับพอส่งเมสซี่ลงมาแน่นอนว่ารูปเกมมันดีขึ้นนะครับบาร์เซโลนามีโอกาสบุกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันยิ่งเห็นความแตกต่างนะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอล 78 ต่อ 22% บาร์ซ่าครองบอล 78% อลาเบสครองบอล 22% แล้วลงไปแพ็คเกมแน่นนะครับอันนี้มันคืออิทธิพลของลิโอเนลเมสซี่พอลงสนามมาแน่นอนว่าแนวรับของคู่แข่งเนี่ย นะก็รู้สึกกังวลนะครับอันนี้มันเป็นธรรมชาตินะคือผมมองว่าการที่เห็นเมสซี่อยู่ในสนามเนี่ยโอ้มันต้องแพ็คเกมรับให้แน่นนะครับไม่แปลกที่ทำไมในช่วงครึ่งหลังเนี่ยนักเตะของอลาเบสจะลงไปแพ็คเกมในแนวรับ 7-8 คนตลอดในทุกๆจังหวะแล้วทุกๆครั้งที่เมสซี่ได้บอลเขาก็จะเข้า2เข้า3ตลอดนะครับโอกาสมีแต่สาเหตุที่ทำไม่ได้ นะครับที่ทำไม่ได้เพราะว่า อลาเบสเขามาตั้งโซนมาเน้นเกมรับพูดง่ายๆคือตั้งรถบัสเลยเอารถบัสมาจอดแล้วเล่นเกมอุด นะครับ อ่ะก็ อันนี้คือในช่วงครึ่งหลังนะครับมีโอกาสนะช่วงครึ่งหลังเนี่ยมีโอกาสยิงประตูเพิ่มเติมนะครับอีก9ครั้งนะบาร์ซ่ามีโอกาสยิง9ครั้งในช่วงครึ่งหลังนะครับตรงกรอบ4ได้มา2ประตูก็คือจังหวะของอเลนยาแล้วก็จุดโทษของหลุยส์โซเลสนะครับภาพรวมของเกมนะเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลแม่นยำนะครับตลอด ภายในทีมของบาร์ซ่าแม่นยำ 88% มีช็อตพลาดนะครับของ จังหวะจ่ายของอาตูโรวีดาวนะครับที่ไปเข้าทางของผู้เล่นอลาเบสนะช็อตนั้นเนี่ยโอ้โห ผมมองว่ามันอันตรายถ้าเกิดว่า คู่แข่ง เป็นทีมอื่นที่จบสกอร์ได้แม่นกว่านี้ลูกนั้นเราอาจจะโดนแล้วนะครับวีดาวจ่ายตัดหลัง อาปิเก้นะครับแล้วก็ไปเสียบอลให้กับอลาเบสโชคดีที่ว่า ผู้เล่นของอลาเบสยิงออกไปเอง นะครับช็อตแบบนี้เราต้องพยายามลดความผิดพลาดนะครับการจ่ายบอล ง่ายๆ นะเราต้องพยายามอย่าให้มันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามีโปรแกรมเกมใหญ่ รออยู่นะครับนั่นก็คือ UEFA Champions League กับ Liverpool ถ้ามันมีข้อผิดพลาดแบบนี้ เราอาจจะโดนแนวรุกของ Liverpool เล่นงานได้นะเดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยมาพูดกันทีหลังนะครับเป็นพรีวิวเกมกับ Liverpool เดี๋ยวค่อยพูดกันนะครับสถานการณ์ล่าสุดจากชัยชนะในเกมนี้นะครับ3แต้มทำให้บาร์เซโลนามีเพิ่มเป็น80คะแนน นะครับจาก34นัดเท่ากับว่าบาร์เซโลนาต้องการอีกแค่3แต้ม จาก4นัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้แต่ถ้าเกิดว่าในเกม วันพรุ่งนี้นะครับแอตเลติโกมาดริด เจอกับบาเลนเซียแล้วเกิดจับพลัดจับผลูตาหมีแพ้บาเลนเซียขึ้นมาบาร์ซ่าจะเป็นแชมป์ ทันทีนะครับแต่ถ้าถามว่าโอกาสตอนนี้โอ้โหผมก็มองว่าไม่น่าจะพลาดแล้วไม่น่าจะพลาดแชมป์แล้วนะครับลองคิดดู3คะแนนจาก4นัดเนี่ยคือถ้าเก็บไม่ได้เนี่ยโอ้โหผมว่าลาหมาบวชเลย นะครับอ่ะส่วน Man of the Match ในเกมนี้นะครับผมเอาอ้างอิงจากเว็บไซต์ของ WhoScored แล้วกันนะครับเว็บไซต์ที่เขาให้ เรตติ้งให้คะแนนนักเตะนะครับได้ 8.1 นะครับ 8.1 นะก็คืออเลนยานะครับเป็น Man of the Match ในเกมนี้นะครับของ WhoScored นะ1ประตูนะส่วนสถิติส่วนตัวต่างๆนะครับของอเลนยาวันนี้ค่อนข้างมีส่วนร่วมกับเกมเยอะมาก นะครับ มีโอกาสยิง2ครั้งนะครับตรงกรอบ1ก็ได้มา1ประตูนะครับจ่าย key pass ให้กับเพื่อน1ครั้งเลี้ยงผ่านคู่แข่งสำเร็จ1ครั้งนะครับแล้วก็ตัดบอลจากคู่แข่งได้2ครั้ง WhoScored ให้เป็น Man of the Match สำหรับกาเลสอเลนยานะครับส่วนฟิลิเป้คูตินโญ่จริงๆวันนี้ผมก็ไม่ได้มองว่า <coughs> คูตี้แย่ นะครับเขามีโอกาส หาโอกาสนะครับเพื่อที่จะ จบสกอร์เพื่อที่จะยิงด้วยเท้าขวาที่เขาถนัด หลายๆ ครั้งนะครับช็อตหนึ่งที่ผมจำติดตาเลยนะในช่วงครึ่งหลังนี่แหละ จังหวะหมุนมาจะยิงด้วยขวานะครับโอ้โหมีผู้เล่นของอลาเบสพุ่งเข้ามาบล็อก3คนนะครับคือมันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่ ง่ายๆอยู่แล้วนะครับที่จังหวะหาจังหวะง้างยิงไกลๆสวยๆแบบในเกมกับแมนยูให้ได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะผมว่ามองว่ามันยากมากนะครับแต่สถิติโดยรวมวันนี้นะครับคูตี้เนี่ยสร้างสรรค์โอกาสแล้วก็พยายามหาจังหวะจบสกอร์ได้5ครั้งนะครับแต่ว่ายิงตรงกรอบแค่ครั้งเดียวนะจ่าย key pass ให้กับเพื่อนเนี่ย2ครั้งเลี้ยงผ่านคู่แข่งสำเร็จ3ครั้งแต่จุดที่ต้องปรับปรุงสำหรับคูตินโญ่คือเรื่องของการทำฟาวล์วันนี้คูตี้นะครับเป็นนักเตะที่ทำฟาวล์ คู่แข่งมากที่สุดในทีมนะครับคูตี้เสียฟาวล์ถึง5ครั้งแล้วก็โดนใบเหลืองไป1ใบนะครับอันนี้คือจุดที่คูตี้ต้องปรับปรุงนะครับต้องปรับปรุงคืออย่าพยายามอย่าเสียฟาวล์นะครับคูตี้เสียฟาวล์มากที่สุดในทีมเลยนะเรตติ้งของ WhoScored ได้ไป 7.3 นะครับส่วนอุสมานเดมเบเล่นะวันนี้ก็ดู มีส่วนร่วมกับเกมน้อยไปหน่อยนะครับอาจจะเพราะว่าบทบาทด้วยคือเขาไม่ได้ไปเป็นตัวริมเส้นแบบ 100% นะครับแต่ว่ามักจะเล่นในบทบาทของเมสซี่คือการหุบเข้ามามีส่วนร่วมกับเกมกลางสนามมากยิ่งขึ้นด้วยก็เลยจังหวะลากเลื้อยจังหวะลากเลี้ยงอาจจะยังมีน้อยอยู่แต่ก็มีให้เห็นบ้าง นะครับสำหรับ เดมเบเล่นะ ก็ไม่มีโอกาสยิงเลยนะครับไม่แปลกที่ทำไมบอลเบเล่เลือกจะถอด เดมเบเล่ออก ก่อนคูตินโญ่เพราะว่าถ้าดูจาก1ชั่วโมงที่ผ่านไปเนี่ยเดมเบเล่หาโอกาสจบสกอร์ไม่ได้เลยก็เลยเปลี่ยนออก นะครับเลี้ยงผ่านคู่แข่งสำเร็จ4ครั้งแล้วก็มีการจ่าย key pass ให้กับเพื่อน2ครั้ง นะครับภาพรวมถือว่าน่าพอใจ นะคนต่อมาที่อยากจะให้ดูสถิตินะครับก็คืออาตูโรวีดาวครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่วีดาวมีส่วนร่วมกับทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับนะครับเกมรุกเนี่ยสถิติยอดเยี่ยมนะครับมีโอกาสยิง2ครั้ง เลี้ยงผ่านคู่แข่งสำเร็จ1ครั้งการจ่าย key pass นะครับก็คือช็อตที่ต่อเนื่อง ไป จนได้ประตูนะครับลูกยิงของอเลนยานั่นคือการจ่าย key pass ไปให้กับเซจี้โรเบโตของอาตูโรวีดาวนะครับ1ครั้งที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะส่วนสถิติเกมรับเนี่ย วีดาวมีสถิติเกมรับดีที่สุดในทีม นะครับก็คือเข้าประทะคู่แข่งสำเร็จ5ครั้งแล้วก็เคลียร์บอลนะในจังหวะสำคัญสำเร็จ1ครั้ง นะครับเสียฟาวล์แค่3ครั้งเท่านั้นสำหรับวีดาวนะครับเรตติ้งใน WhoScored เนี่ยได้เยอะมากนะครับ 7.8 นะเป็นอันดับ2นะครับรองจากอาเลนยาในเรื่องของเรตติ้งนะครับค่าความสามารถที่ WhoScored ประเมินให้นะครับวีดาวเนี่ยได้ 7.8 นะน้อยกว่าอาเลนยาแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับก็นี่เป็นภาพรวมหลังจบเกมนะครับก็ เข้าใจนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยมองว่าคูตินโญ่ ยังโชว์ฟอร์มไม่ดีนะครับแต่ว่าเราก็ต้องดูบทบาทของนักเตะด้วยนะครับว่า สถิติเขาออกมาก็ชัดเจนว่าคูตี้พยายามหาจังหวะการจบสกอร์อยู่แต่มันยังจบไม่ได้จริงๆ นะครับมันยังจบไม่ได้จริงๆนะภาพรวมเขามีส่วนร่วมกับเนี่ยผมพยายามเปิดดู heat map นะ heat map คืออุณหภูมิความร้อนที่แสดงให้เห็นนะการเคลื่อนที่ของคูตินโญ่ นะครับ บทบาทหลักๆเลย นะบทบาทหลักๆเลยคือบริเวณฝั่งริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับ หุบเข้ามาตรงหน้ากรอบเขตโทษของอลาเบสนะครับพยายามหาพื้นที่เพื่อจบสกอร์ด้วยเท้าขวาแต่มันยังมีจังหวะการจ่ายบอลที่มันเสียง่ายๆให้เห็นหลายๆครั้งนะครับฟอร์มมันก็เลยยังไม่น่าพึงพอใจนะอันนี้เป็นจุดที่คูตี้จำเป็นจะต้องปรับปรุง นะครับอ่ะนี่ก็เป็นภาพรวมที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับถือว่าสกอร์2-0ก็ เป็นไปตามคาดนะครับ คือผมเดาเอาไว้กับแฟนเพจในโพสต์ก่อนหน้านี้นะครับ 2-0 เป็นสกอร์เขาเรียกว่าอะไรกินอิ่มเต็มคำนะครับสำหรับบาร์เซโลนาในเกมนี้อ่ะก็ ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆทุกท่านด้วยนะครับเป็นฟอร์มที่แม้ว่าจะมีการ rotation นักเตะหลายๆตำแหน่งแต่เราก็ได้เห็นนะภาพรวมที่มันยังน่าพึงพอใจอยู่นักเตะแต่ละคนนะครับอาจจะมีบางคนที่ฟอร์ม drop ไปบ้างนะครับแต่ก็ยังได้ผลการแข่งขันที่ต้องการนะครับดังนั้นนอนหลับฝันดีเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่จะได้เริ่มวันใหม่ด้วยชัยชนะของบาร์เซโลนา นะครับคิดยังไงกับเกมหน้า นะครับสำหรับโปรแกรมในนัดต่อไปของบาร์เซโลนานะครับเราจะเล่นในคัมป์นูเจอกับเลบันเต้ก็ อาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนกับในเกมนี้ นะครับคนที่เป็นตัวสำรองอย่างเมสซี่อาจจะกลับมาเป็นตัวจริงนะแล้วคนที่เล่นเต็มเกมอย่างฟิลิเป้คูตินโญ่ก็ อาจจะ โดน drop ไปเป็นตัวสำรองนะครับ ผมเริ่มที่จะเดาเทคนิคการ rotation นักเตะของบาลเวเด้ออกแล้วเดี๋ยวไว้วันหลังจะ มาอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังกันนะครับนัดหน้าเล่นในคัมป์นูถ้าเกิดว่า นะเราชนะ เลบันเต้ได้ นะครับเราก็จะการันตีตำแหน่งแชมป์แต่ผมมองว่าในเกมกับเลบันเต้เนี่ย บาลเวเด้อาจจะ พักผู้เล่นตัวหลักอีกหลายๆคนนะครับเดี๋ยวต้องตามดูกันว่าทิศทางหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับเราเจอกับเลบันเต้วันที่27เมษายนนะครับแล้วก็วันที่1พฤษภาคมนะเจอกับลิเวอร์พูลนะครับถ้าเกิดว่าเกมกับเลบันเต้เราพักผู้เล่นตัวจริง ทั้งหมดเลย นะเราก็จะมีเวลาให้นักเตะเนี่ยได้พัก เยอะมากนะครับเกือบ1สัปดาห์ด้วยกันเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์เส้นทางหลังจากนี้ก่อนเกมกันอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะวันนี้ก็ส่งทุกท่านเข้านอนนะครับด้วยชัยชนะของบาร์เซโลนา2-0นะครับแชมป์ลาลีกาสเปนไม่น่าจะ หนีไปไหนนะครับไม่น่าจะหนีไปไหนเรารอลุ้นผลพรุ่งนี้นะครับระหว่างแอตเลติโกมาดริดกับบาเลนเซียว่าจะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเสมอ โอ้โหนี่ ก็สามารถฉลองแชมป์ได้แล้วไม่ต้องถึงขนาดที่ว่าแพ้ นะครับอ่ะก็วันนี้นะครับเข้านอนนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับแล้วก็พบกันโอกาสหน้านะครับก่อนจากไปก็ขอขอบคุณ Sponsor ใจดีนะครับเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้มากที่สุดณเวลานี้ใครสนใจร่วมสนุกก็เชิญที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับเชิญได้เลยนะครับโอเคเข้านอนนะครับ เจอกันโอกาสหน้านะครับมาพบถ้ามีข่าวสารอัปเดตเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะ นะครับก็เจอกันหน้าเพจเหมือนเดิมอ่ะนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับเจอกันโอกาสหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ